รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรคหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพพร้อมสอดแทรกคเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลาจากโรคทางช่อง,อง2 NBT2 HD ค่ะช่วงรอบรู้สู้โรคอาหารและสมุนไพรช่วยนอนหลับช่วงสุขภาพดีสร้างได้รู้เท่าทันมะเร็งลำไส้ใหญ่ วันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะมาดูสาเหตุว่าอาการของเขาเกิดจากอะไรเตรียมรับมืออย่างไรช่วงคุยกับหมอเท้าบวมขาบวมเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ สนับสนุนรายการโดยยาฟ้าแถบฟ้าทลายโจรจากโรงพยาบาลเยนทีสนับสนุนโดยมิตรไมตรีคลินิกเวชกรรมดูแลด้วยใจกวางไยอย่ากมิตรไมตรีสนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอยอร่อยสนับสนุนโดยเซฟกันกองความสุขทุกที่ทุกเวลาเครื่องกองน้ำคู่คนไทยกว่า45ปี ยาชงสมุนไพรตราแคทเทอรีนดื่มง่ายถ่ายกล้องสบายท้องหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปรอบรู้ทุโลกวันนี้มาต่ออีกตอนหนึ่งของเรื่องจะทำไงให้นอนหลับสนิทครับมีคำถามมากมายนะครับการนอนไม่หลับนี่เป็นปัญหาใหญ่ของคนไทยโดยเฉพาะคนที่เป็นวัยสูงอายุนะครับสิ่งที่จะทำให้นอนได้ง่ายเราต้องใช้ทั้งอาหารและสมุนไพร อาหารในตอนเย็นเนี่ยอยากจะแนะนําให้เบาๆไม่มีไขมันสูงโดยเฉพาะในอาหารมื้อเย็นนี่ไม่ควรกินเนื้อสัตว์ใหญ่พวกสัตว์สี่ท้าทั้งหลายตัดเล็กลูกในนมเราไม่ใช้อยากจะแนะนําให้เป็นปลานะถ้าเป็นโปรตีนนะเพราะในปลานี่จะมีโอเมก้าสอยู่แล้วมีวิตามินดีอยู่สูงมากตัววิตามินดีในปลาเนี่ยมันจะไปรวมกับแมงกนีเซียมกับทิโตแฟแนโปรตีนเนี่ยที่อยู่ในปลาด้วยเนี่ยสร้างสารเมลาโทนินยานอนหลับ แล้วยังมีสารสร้างสุขอีกหลายตัวมากที่ทําให้ลดการอักเสบไม่ว่าจะเป็น EPA DHA ซึ่งต้านมะเร็งด้วยงั้นะแนะนำนะอาหารมื้อเย็นถ้าจะกินโปรตีนให้เป็นปลาถ้าเป็นเนื้อสัตว์อื่นขอให้เป็นสัตว์ปีกโดยเฉพาะไก่เอาอกอกไก่นะครับเพราะว่ามันมันต่ำมากเนื้ออกไก่นี่เป็นอาหารเย็นที่มีโปรตีนสูงกินแล้วก็เกิดย่อยง่ายผ่อนคลายกลุ่มต่อไปคือพวกนม ไม่แนะนําไม่ดื่มนมโคนะน่าจะดื่มนมพวกถั่วเหลืองหรืออัลมอนด์ในถั่วอัลมอนด์นี้มีมีสารปลอดคายอยู่สูงมากซิงค์แมกนีเซียมอันนี้ก็ช่วยทําให้นอนหลับกลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มผลไม้ทั้งหมดตัวเพระเอกเราคือกล้วยน้ําว้าซึ่งมีวิตามินซีสารแมกนีเซียมแล้วก็ทิปโตแฟนทําให้เกิดการนอนหลับถ้าบางวันเบือ่อก็ไปกินสับรดหรือกีวีก็ได้คือมีแคโรทีนอยด์ น,นี่จะทําให้เกิดความผ่อนคลายและนอนหลับกลุ่มต่อไปคือกลุ่มที่มีแอนโทไซยานินอยู่อันนี้ก็ลดคลายความตึงเครียดนะก็จะมีอยู่ในพวกมาร์เบรีห่หรือว่าลูกมอนหรือว่าเชอร์รี่ถ้าเป็นน้ําก็น้ําดอกอนชันอันนี้แอนโทไซยานินสูงกินแล้วสร้างเมลานินได้ง่ายขึ้นตอนเย็นเนี่ยถ้ายังคิดว่าวันไหนเรากินเนื้อสัตว์ไม่พอไม่ครบจํานวนที่เรากินค่อยเติมเต็มด้วยถั่วย่อยง่ายอยู่ท้องทําให้นอนหลับสบาย เลยว่าถั่วอัลมอนด์ถั่ววอลนัทถั่วพิตาชิโอถั่วเปลือกแข็งทั้งหลายเอางนี้แล้วกันสุดท้ายคือพวกชาถ้าเรากินชาตอนเย็นเนี้ห้ามกินชาจากต้นชาเนี่ยน่าจะเป็นชาพวกคล้ายๆแก้ควยเขาเรียกว่าคาร์โบมาไพวกนี้จะมีสารผ่อนคลายสูงแต่แก้ควยก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลน,นะครับถ้ามาดูว่าเรายังมีกลุ่มสมุนไพรกลุ่มใหญ่เลยที่ทําทําให้ร่างกายเราผ่อนคลายคือมะกรูดมะนาวหรือขี้เหล็ก เดามะละพวกนี้ขมแล้วสุดท้ายคือมะเฟืองซึ่งมีวิตามินซีอยู่สูงมากแล้วก็มีพวกสารที่ผ่อนคลายนะสร้างเมลาโตัวน,นินอาหารก่อนนอนนะโดยสรุปเราไม่ควรกินอาหารเย็นที่เป็นเนื้อสัตว์ใหญ่ๆไขมันจากสัตว์เนยชีสไม่เอาหมดนะแต่มากินปลาไก่นมถัว่วทั้งหลายอลมอนด์กินกล้วยน้ำว้าสาวลตกวีกลุ่มเชอร์รี่มาวอรรี่แล้วก็ดอนชัน แล้วก็กินชาแก้ควยแล้วสุดท้ายที่8คือสมุนไพรทั้งหลายไม่ว่าเป็นมะนาวมะกรูดขี้เหล็กมะละเสะดาและมะเฟืองเหล่านี้เนี่ยจะเป็นสมุนไพรที่ผ่อนคลายทําให้เราหลับสนิทนะก็สู่ๆนะครับหลับให้ดีหลับให้สนิทแล้วชีวิตจะดีขึ้นครับขอโชคดีสวัสดีครับขอขอบคุณผลิตภัณฑ์สเปรย์พ่นจมูกเคลีย สนับสนุนโดยน้ถั่วเหลือง BSC ซอยอร่อยสนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆเพื่อคุณผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด QP ีมายองเนสบีบใส่อะไรก็อร่อยบิบบีมายองเนสมีติดบ้านไว้บีบใส่อะไรก็อร่อย Q p วพีปวดแม่คอยันฮีโคเพน ปวดเมื่อยขาเยนฮีโคเพนปวดเมื่อยไหลเยันฮีโคเพนปวดเมืเ่อยหลังเยันฮีโคเพนเยันฮีโคเพนรเพ,พริมสมุนไพรบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายจากเครือโรงพยาบาลเยันฮีเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบร,ราณสนับสนุนรายการโดยเยันฮีกระชายขาวจากโรงพยาบาลเยันฮี สุขภาพดีสร้างได้วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะคุณผู้ชมมาดูกันว่าสาเหตุของเขาอาการเขารวมถึงความน่ากลัวของ เจ้ามะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนวิธีการดูแลตัวเองต้องทําอย่างไรเดี๋ยวร่วมพูดคุยกับนายแพทย์อาสาธีระนวะกรรมประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านปฏิบัติการบริษัทมิตรเมตรีการแพทย์จำกัดตอนนี้คุณหมออาสาอยู่กับมี่แล้วคุณหมอสวัสดีค่ะคสวัสดีครับผมคุณหมอแค่คําว่ามะเร็งนี่มันก็น่ากลัวแล้วนะ<ช>แต่นี่มันอยู่ข้างในแล้วตอนนี้ประเทศไทยเราคนป่วยเป็นมะเร็งเยอะอ่าถูก้องครับเพราะว่าจริงๆปัจจุบันนะครับผมคนไทยครับได้รับการวินิจฉัยเรื่องของมะเร็งเยอะขึ้นแต่ว่า ถ้าเกิดเป็นผู้ชายเราก็จะพูดถึงะมะเร็งเตาลูกมากมะเร็งปอดมะเร็งตับนะครับเนาะผู้หญิงก็จะเป็นเรื่องของมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมืลูกนะครับเนาะ,ะแต่จริงๆอันที่พบเป็นลําดับ3ของคนไทยเลยครับจริงๆก็คือเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับผมโอ้โห<ม>แล้วแล้วมันเป็นในส่วนที่เอ๊ะเราก็ มันอยู่ข้างในแล้วมันเป็นได้ยังไงเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้ามะเร็งอย่างอื่นก็คือเราเกิดจากพฤติกรรมซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะคุณหมอพฤติกรรมที่มันเสี่ยงมากๆแต่ลำไส้ใหญ่เราก็กินข้าวทุกวันอะไรทุกวันทข้าไปทำไมมันถึงเป็นมะเร็งได้อ่นต้องเล่าอย่างนี้ครับว่ามะเลำไส้ใหญ่ครับมันคือความผิดปกติของในตัวลำไส้มันมีติ่งเนื้อมันมีก้อนเนื้อเกิดขึ้นในบริเวณลำไส้ใหญ่ซึ่งก็ทําให้กระบวนการเรื่องของระบบทางเดินอาหารมันผิดปกติทีนี้ลำไส้ใหญ่ครับมันมีหน้าที่ ในการดูดน้ากลับเข้าสู่ร่างกายเพราะว่าจริงๆเวลาเรารับประทานอาหารครับอาหารก็ผ่านไปมีกระบวนการย่อยกระบวนการดูดซึมผ่านกระเพาะอาหารผ่านลำไส้เล็กมาจน <c oughs> ถึงลำไส้ใหญ่ครับมันจะมีหน้าที่ในการทําให้อุจจาระเหลวเนี่ยมันแข็งตัวขึ้น <c oughs> แล้วก็ค่อยขับถ่ายออกไปเป็นอุจจาระแบบปกติของคนทั่วไปค <c oughs> ทีนี้เวลามันมีก้อนหรือว่ามันมีติ่งเนี้ยที่ผิดปกติครับนึกถึงผิวที่มัน ไม่ไม่ปกติแน่นอนการดูดซึมการทางานต่างๆมันก็จะผิดปกติไปซึ่งก็จะทําให้มีอาการหรืออาการแสดงส่วนใหญ่บางทีเราอาจจะไม่ได้สังเกตด้วยครับผมมันมันสังเกตยังไงค็คุณหมอคือ,ค,อคือมีคพยายามจินตนาการว่าเอ๊ะอย่างที่คุณหมอบอกว่าถ้าอยู่ตรงนั้นเราจะรู้สึกยังไงเจ็บก่อนหรอหรือว่ายังไงก่อนมันมีอะไรที่เป็นสัญญาณบอกไหมอะไรอย่างนี้ยตต่อบแต่จริงๆต้องบอกว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยจริงๆอาจจะไม่ได้มีอาการหรืออาการแสดงที่ชัดเจนมันเลยทําให คนไข้ส่วนใหญ่ครับเวลามาพบแพทย์บางทีก็จะเป็นระยะลุกลามไปแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะมีเหมือนประวัติหรือว่าประวัติความเสี่ยงที่เราอาจจะสังเกตได้รวมถึงพฤติกรรมเสี่ยงครับผมก็คือต้องเช็คตัวเองก่อนใช่ไหมคะอ,อะไรบ้างคุณหมออยากรู้แล้วคะอะไรบ้างผมแยกเป็น2ส่วนหลักๆก่อนค,คือเรื่องของประวัติก่อนเนาะประวัติเรื่องของประวัติเนี่ยผมแยกเป็น2ข้อย่อยอันแรกเลยคือถ้าเกิดเคยมีประวัติคนในครอบครัวเคยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่หรือ โรคที่เกี่ยวกับลำไส้ใหญ่เช่นลำไส้ใหญ่อักเสบเรื่องของลำไส้แปรปรวนอันนี้อาจจะมีแนวโน้มที่มีความเสี่ยงได้กับอีกอันหนึ่งเลยครับคือเรื่องของอายุแน่นอนอ,อายุเยอะขึ้นอายุแต่50ปีขึ้นไปจริงๆก็มีความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของตัวมะเร็งไม่ใช่เฉพาะเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับมะเร็งอื่นๆที่เราพูดถึงไปแล้วก็เสี่ยงทั้งนั้นอยู่ละแต่ว่าผมว่าที่สําคัญเลยคือเรื่องของพฤติกรรมพฤติกรรมอันไหบ้างคะคุณหมอผมแบ่งเป็นอย่างนี้แล้วกันครับเป็น4ี่บวกสี่สี่บวกสี่ สี่อาหารสี่พฤติกรรมสี่อาหารอ่ะ,อะผมคุยอย่างนี้ครับสี่อาหารมีอะไรบ้างค่ะอย่างแรกเลยพวกที่กินปิ้งย่างหนักนคุณหมอมันอร่อยอ่ะ,อะแ,แต่เป็น,น,นแก๊งอ่ะ,อะบุฟเฟ่อ่ะบุฟเฟ่ทั้งหลายทั้งปวงปิ้งย่างเนาะเราจะเคยได้ยินคนบอกว,ว่าเอออย่าไปกินปิ้งย่างเยอะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจริงๆไอ้พวกสารก่อมะเร็งนะครับผมมันมีความเสี่ยงจากอาหารพวกนี้ค่อนข้างเยอะอันีคือส่วนแรกเลยอันที่สองคือเรื่องของเนื้อแดงพอพูดถึงจริงๆเนื้อแดงเนี่ยมันเป็น ส่วนที่มีโปรตีนเออ,อมันมีประโยชน์ต่อร่างกายใช่ค่ะถ้าบริโภคนีปริมาณที่เหมาะสมผมใช้คํานี้คือเนื้อแดงอย่างที่คุณหมอพูดนี่ก็คือว่าเนื้อแดงต่อให้ทําสุกแล้วก็ก็ก็<ๆ>มีส่วนด้วยแหละใช่ <ละ S 1> ถ้าเกิดบ,บริโภคหนักๆมากๆเป็นเวลานาน,านๆอันนี้มันเป็นตัวที่อาจจะไปเพิ่มความเสี่ยงได้แล้วการที่3เลยครับคือพวกที่ทานพวกไขมันหนักๆเนาะถ้าเกิดมองไป12-3รวมกันนี่โอ้โหเหมือนอาหารนิ่งเลยเนาะปิ้งย่างเนื้อแดงหนักๆมันหนักๆอันเนี้ย ล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยที่เป็นตัวกระตุ้นอย่างดีเลยแน่นอน <ฮะ S 2> ว่าอาหารผ่านไปลำไส้ใหญ่ก็เป็นส่วนที่ต้องรับ<ม>ผลกระทบโดยตรงอยู่แล้วอันนี้คือ,อ,อสามที่กินเยอะอ๋อสามที่กินเยอะหนึ่งที่กินน้อยแน่นอนครับระบบขับถ่ายต้องการไฟเบอร์อเนาะพวกที่อาจจะรับประทานพวกผักหรือผลไม้น้อยๆครับมผมอันนี้แน่นอนร่างกายปกติต้องการกากใยในการไปทําให้เกิดเรื่องของอุจจาระและขับถ่ายออกไปเวลาที่ กากใยน้อยแน่นอนพวกนี้ลําไส้ก็จะมีการทํางานที่ไม่ปกติส่วน4พฤติกรรมอันนี้ชัดๆอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งลําไส้อย่างเดียวละสูบบุหรี่ดื่มสุราไม่ออกกําลังกายนะครับเนาะอันนี้เป็นทั่วๆไปที่อาจจะไปเพิ่มความเสี่ยงกับอีกอันหนึ่งครับคือคนที่มีสุขนิสัยในการขับถ่ายที่ไม่ค่อยดีนักระบบขับถ่ายนี่ก็มีส่วนถูกต้องนะวกท้องผูกเรื่อยๆซ้ำๆซากๆเนาะลำไส้ต้อง พูดง่ายๆว่าอุจจาระทนทีจะออกเป็นลายวันอุจจาระอยู่ในลำไส้ใหญ่ดูดน้ําดูดน้ําดูดเข้าไปดูดเข้าไปเรื่อยๆทาให้ลำไส้มันทํางานแปลกวันและผิดปกติไปค่ะคุณหมอพูดถึงทั้ง4อาหารสีพฤติกรรมแล้วแบบนี้แล้วถ้าสมมติว่าใครที่มีครบเลยอะอย่างนี้ดีกว่าเสี่ยงแค่ไหนะคุณหมอโอ้โห <laughs> ต้องบอกเลยว่าคือจริงๆไม่ได้บอกว่ามีพฤติกรรมเหล่านี้แล้วจะเป็นแต่ว่ามีแนวโน้มที่อาจจะเป็นได้ถ้าเกิดมีประวัติครอบครัวอีกโอ้ยยิ่งเสี่ยงหนักเลย เนาะเป็นดับเบิลถูกต้องดังนั้นมันจึงไปสู่เรื่องของการสังเกตอาการค่ะบางคนไม่สังเกตอาการอ่ะมาทีนึงโอ้โหลุกลามและกระจายและรักษายากมากค่ะแต่ว่าเบื้องต้นที่อาจจะพอเป็นตัวที่ใช้ในการสังเกตได้ครับคนที่มีประวัติเรื่องของท้องผูกสลับท้องเสียท้องผูกสลับท้องเสียก็คือ ปกติแล้วคนเราท้องผูกมันก็ต้องขับถ่ายยากใช่ไหมคะหรือว่ามไม่ค่อยขับถ่ายแต่มีท้องเสียมาด้วยเหรอคุณหมอแน่นอนพวกนี้อาจจะมีเช่นว่าท้องผูกหลายๆวันเข้าอพอขับถ่ายออกไปทีนึงอาจทีนี้ถ่ายเลวเลยเนาะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นความผิดปกติของทางเดินอาหารส่วนลำไส้ใหญ่ลำไส้มันก็เลยทํางานแปลปวน <c oughs> ก็เลยมีพฤติกรรมของการขับถ่ายที่ไม่ปกติเนาะบางคนอาจจะสังเกตว่าเออลำอุจระมันดูมันดูเล็กลงเนาะแน่นอนถ้าเกมิม,กมันมีก้อนเนื้อเออ <c oughs> มันมีก้อนเนื้ออยู่ในทางเดินอาหาร <c oughs> มันเหมือนท่อที่มันมีก้อนอะไร <c oughs> บางอยู่ อุจจาระมันออกมาเอออาจจะดูลังเล็กลง <c oughs> และรวมถึงบางคนอาจจะสังเกตว่าเฮ้ยมีเลือดปนออกมา <c oughs> บางคนเข้าใจว่าอาเลือดถ่ายไปเลือดก็อลิซิดวงหรือเปล่านะเออคิดโฟกัสไปตรงนั้นอ่าไปไปซื้อยามาเน็บบ้างละ่ะไปเ <c oughs> อ่อไปซื้อยามาทานบ้างละ่ะ <c oughs> กลายเป็นว่าเป็น,เป,นเป็นหายๆเรื่องลัง,ง,ง <c oughs> แล้วเวลาที่มันเป็นเยอะขึ้นนะครับผม <c oughs> อาการก็จะเริ่มเยอะละ บางคนอาจจะถ่ายแบบมีเลือดปนออกมาทีละน้อยเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเริ่มซีดจางเริ่มเหนื่อยเคลียร์บางคนเริ่มมีเบื่ออาหารเริ่มน้ำหนักลดทีนี้แหละเริ่มสังเกตว่าเอ๊ะทำไมมันดูผิดปกติรวมถึงบางคนถ้าเกิดเป็นหนักๆมากๆมีการลุกลามของตัวโรคอะครับผมอุกคําได้ก้อนในท้องละคือจับได้เลยเหรอคุณหมอคะจับก็เป็นการลุกลามของตัวโรคอะครับบางคนอาจจะมาด้วยอาการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ใกล้ๆทางเลยอาหารที่ส่วนของไส้ใหญ่เช่นปัสสาวะที่ปกติเขาเรียกว่ามันมีการลุกลามไปบริเวณข้างเคียงแล้วครับแล้วการรักษาสําหรับใครที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่แล้วแนวทางการรักษารักษายัางไงครับโอ้จริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการรักษาเนี่ยมันจะต้องขึ้นกับระยะของตัวโรคด้วยเพราะว่ารูปแบบการรักษามีหลายแบบครับบางคนรักษาด้วยการผ่าตัดอ่ะต้อง ยกผนังหน้าท้องมีทวารเทียม ah. นะบางคนอาจจะต้องเรื่องของลังสีบางคนอาจจะต้องใช้เคมีบําบัดซึ่งอันนั้นเป็นการรักษาที่ยากมากๆเลย hmm. ผมเลยอยากจะแนะนําเรื่องของการปรับพฤติกรรมมากกว่า oh. เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังแล้วเนาะ uh. สีอาหารสีพฤติกรรมค่า <c oughs> แน่นอนครับพฤติกรรมที่อาจจะต้องพยายามลดหรือเลี่ยงครับเนาะ hmm. ปิงยาเนื้อ,อแดงหนักๆกินเยอะๆมากๆนะครับอ,อ,อาหารมันๆจัดๆและอาจจะต้องเพิ่มเรื่องของกากใยไฟเบอร์เออไอตัวที่4ที่บอกว่าบางคนเนี่ยทานนนะ้อยนะคะอาจจะระวังนิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของผลไมท้ที่ถ้าเกิดน้ำตาลเยอะกลายเป็นว่าทานทานไปอาจเป็นโรคอื่นแทนค่ะสีพฤติกรรมเรื่องของสูบบุรีเรื่องของดื่มสุราอันนี้จริงๆไม่แนะนําอยู่แล้ว ไม่ดีต่อสุขภาพเลยครับผมแล้วก็เรื่องของการออกกําลังกายอย่างสม่าเสมออันนี้เป็นประโยชน์อยู่แล้วะนะครับสุดท้ายเลยครับก็คือเรื่องของสุขนิสัยในการขับถ่ายนะครับเนาะร่างกายเรามันมีกระบวนการที่ต่อเนื่องอยู่แล้วถ้าเกิดเราขับถ่ายทุกวันขับถ่ายออกไปเราก็รับอาหารใหม่เข้าไปมันก็จะเป็นลักษณะของสุขนิสัยที่เหมาะสมครับอันนี้เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ง่ายๆเลยค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยที่มาแชร์ความรู้แล้วก็มาบอกเรื่องพฤติกรรมที่ไม่มีใครที่อยากจะมีถุง อะไรแบบพวกนี้ถอยอยู่หน้าท้องแล้วก็เรื่องของสุขภาพต่างๆมันเชื่อมกันไปหมดเลยนะคุณหมอถ้าสุขภาพเรื่องของขับถ่ายไม่ดีร่างกายเราก็มีของเสียในร่างกายนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะขอบคุณค่ะสนับสนุนรายการโดยยาฟ้าแถบฟ้าทลายโจรจากโรงพยาบาลยันทีสนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอยอร่อยผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิดผลิตจากทัญญพืชทั่วเหลืองและกระชายเขามีประโยชน์มากอร่อยมากด้วยคุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรักวิวองฟิงเกอร์รูทที่บิ x กซี o ูดแลนด์โกลเด้นเพลนะครับบุกตราคอนยักี้เส้นดีๆได้สุขภาพหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำมิดเมตีคลินิกเวชกรรมเปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไปเรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ วัคซีนเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็มีพร้อมให้บริการจะกิตปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยนมิมตรไมตรีคลินิกเวชกรรม กับหมอวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของอาการเท้าบวมขาบวมเอะอาการบวมๆวมเหล่านี้มันบ่งบอกเรื่องสุขภาพในด้านไหนบ้างถ้าปล่อยไว้จะเป็นอย่างไรมาร่วมพูดคุยกับนายแพทย์ทีรวีวีรวันผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสํานักอนามัยกรุงเทพมหานครคุณหมออยู่กับมีแล้วค่ะคุณหมอสวัสดีครับสวัสดีครับเรื่องบวมบวมแบบนี้ปล่อยไว้ได้ไหมคะคุณหมอ่ะขาบวมเท้าบวมอะปล่อยไว้ ไม่ดีแน่ครับไม่ดีแน่ครับาอาการเหล่านี้คือมันเกิดจากอะไรก่อนคุณหมอ,อเกิดได้หลายหลายสายเหตุเลยครับ oh. นะจะดูว่าอทำไมมันบวม uh. ปกติมันควรจะต้องมีการเ,าเลือดไหลเวียนกลับมาสู่หัวใจถูกไหมหัวใจส่งเลือดไปเลี้ยงเมื่อเมื่อมันใช้งานเสร็จมันก็ต้องไหลกลับเข้ามาเพื่อหมุนเวียนกัน uh huh. แต่ปรากฏว่ามันบวมเป็นเพราะว่ามันไหลกลับมาไม่ได้ uh huh. หรือเป็นเพราะว่า หัวใจมันทํางานไม่ดีหรือเปล่า <c oughs> นะครับมันไม่ยอมรับเลือดที่ไหลกลับหรือเปล่านะครับจริงๆต้องต้องบอกเลยว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่เข้าใจยากนิดนึงแต่ผมพยายามจะบอกว่าเกิดได้จากหัวใจก็ได้ออนะหัวใจทํางานไม่ปกติก็เรียกอาการคล้ายๆกับหัวใจวายครับหัวใจทํางานไม่ปกติก็คือไม่สามารถจะบีบแล้วก็รับเลือดรับน้ําเลือดได้ปกติมันก็เลยจะไปค้างอยู่ในร่างกายหรือตา ทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าไตก็คือมีหน้าที่ในการขับของเสียออกใช่ไหมครับแต่ทีนี้ถ้าเมื่อไหร่ไตวายทางานไม่ได้เหมือนกันนะครับมันก็จะมีของเสียที่เกินอยู่ในร่างกายนะครับขับออกไม่ได้นะมันก็ค้่งอยู่ในร่างกายนะครับทาไมต้องคัางที่ขาล่ะใช่ไหมสิคะคุณหมอคือเราจะถามคุณหมอว่าคือ เลือดมันก็ไปหลายส่วนนะคุณหมอมือก็ไปแขนก็ไปแต่เอ๊ะทำไมมันต้องมาเท้าบวมขาบวมทําไมมันต้องมาอยู่ส่วนล่างของร่างกายเพราะแรงโน้มถ่วงของโลกอันนี้เรื่องจริงนะครับอ๋อคือเรื่องอรอไหมเราเราเกิดเป็นมนุษย์สุดเราอยู่ที่ต่ําสุดมันมีแรงโน้มน้องถ่วงของโลกใช่มันก็เลยหยดลงมามันก็เลยไปตรงนี้ใช่ครับมันอยู่ส่วนต่ําสุดค่ะถ้าสมมุติเรานอนมันจะไม่บวมที่เท้าก็ได้ ก็จะมาหมุตามนี้เพราะตรงนี้จะล่างสุดเอาง่ายๆคือว่าส่วนไหนที่อยู่ต่ําสุดของร่างกายแล้วเหมือนว่าเราใช้ชีวิตด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยเมื่อกี้มีหัวใจมีไตมีตับก็ได้ตับก็เกี่ยวด้วยมีแต่อวัยวะสำคัญหนึ่งนั้นใช่ครับแล้วก็เรื่องของเฉพาะส่วนของขาก็มีครับเส้นเลือดอุดตันนะเส้นเลือดคือทุกอย่างอาจจะดีแต่เส้นเลือดตรงขาเส้นเลือดดํา อุดตันก็ทําให้เลือดไหลกลับมาไม่ได้เพราะเส้นเลือดดาจะเป็นตัวที่จะเอาเลือดกลับกลับเข้ามามันอุดตันไปมันไม่ยอมให้กลับมาันก็ค้่งอยู่ข้างล่างก็เป็นได้เฉพาะส่วนไหรืออีกอันนึ่ะซึ่งอันนี้ถ้าเจอต้องรีบไปรักษานะครับอะไรครับคุณจริงๆมันต้องรีบทั้งหมดแหละนะแต่ถ้าเมื่อไหร่มันแดงนะครับคําว่าบวมเนี่ยถ้ามันบวมเฉยๆกดแล้วมันบุ๋มใช่ไหมคําว่าบวมก็คือมัน ตุยๆขึ้นมาเทา้าก็อุมอุมๆขึ้นมากดแล้วจะบุมหรือไม่บุมก็แล้วแต่แต่ถ้าเมื่อไหร่มันแดงขึ้นมาละ่ะอ๋อถ้ามันเห็นดสังเกตได้เลยว่าเป็นสีแดงด้วยแสดงว่าแสดงว่าแล้วมีการอักเสบติดเชื้อ oh. อย่าทิ้งนานนะครับ oh. เพราะว่ามันแป๊บเดียวนะมันลามเข้าเลยนะครับมันลามเข้าสู่กระแสเลือดเลยนะครับโดยเฉพาะในผู้สูงอายุถ้าเมื่อไหร่ขาบวมๆแล้วทําไมแดงแล้วเจ็บ เจ็บด้วยมีอาการเจ็บด้วยอันนะั้นต้องรีบไปโรงพยาบาลเพราะอาจจะต้องรีบให้ยาฆ่าเชือ้อแบคทีรียอย่างรวดเร็วเพราะง,งั้นจะติดเชื้อในกระแสเลือดได้ค่ะค,คุณหมอถ้าสมมุติว่ายังไม่มีอาการอื่นๆหรอกอ้าวฟังคุณหมอแล้วมาสังเกตตัวเองอุ้ยบวม,บวมเริ่มบวมแล้วล้วกดแล้วบุมด้วยคุณหมอครับอย่างนี้คุณหมอจะแนะนํำยังไงดีดีที่สุดเรื่องนี้น่าจะวินิจฉัยเองไม่ได้ครับต้องไปโรงพยาบาลไม่ต้องรอว่าให้มันแดงหรือไม่ต้องอะไรครับไม่ต้องไปโรงพยาบาลไม่ต้องไม่ต้องไปนวดอยู่ ือบางคนเห็นบวมใช่ไหมไปเรียกหมอนวดมาก่อนอนวดไล่หน่อยไล่ไล่ให้มันยุบหน่อยคิดว่าเป็นเพราะเลือดลมอ่า <laughs> นะครับถ้ามันเป็นสองขาผมเชื่อว่ามันไม่ใช่อาการของกล้ามเนื้อหรอกถ้ามันเป็นสองขา้างพร้อมๆกันนะครับม,มันต้องเป็นโรคของระบบของร่างกายแล้วล่ะ <c oughs> ไม่ว่าหัวใจตับไตอะไรก็ตามนะครับแต่ถ้ามันเป็นข้างเดียววมแล้วก็เพิ่งไปสะดุดอะไรมาหรือเพิ่งไปอะไรตาม,มาเนี่ยโอเคอันนี้พอบอกได้ว่า <c oughs> <c oughs> มันน่าเฉพาะที่ละ <c oughs> นอันนี้อาจจะต้องพอรู้นิดนึงนะครับ <c oughs> แต่ถ้ายัางไงก็ตามไปหาคุณหมอดีที่สุดเพราะว่าคุณหมอจะได้ช่วยวินิจฉัยเลยเอาเจาะเลือดไปดูตรวจปัสสาวะสักนิดนึง <c oughs> หรืออาจจะตรวจขึ้นไฟฟ้าหัวใจหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะพอบอกได้ครับว่า มันน่าจะเป็นอวัยวะไหนครับค่ะคุณหมอก็จะซักประวัติด้วยนะคะใช่คคุณหมอแล้วเวลาส่วนใหญ่เวลาคนที่ป่วยเป็นเบาหวานทําไมเขาถึงบอกว่าให้สังเกตรหรือว่าให้ลองไปยืนแบบให้ดูเท้า <ừ> ว<ะ>่าเท้าบวมไหมอะไรบวาเบาหวานนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมคุณหมอที่สังเกตด้วยเพราะว่าเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่มีปัญหากับหลอดเลือดสูง <ừ> นะคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแต่ว่าตับอ่อนไม่ดีเลยทําให้น้ําตาลสูงแต่หลอดเลือด ทั่วร่างกายมันจะอักเสบด้วยครับไม่ว่าจะเป็นตาเป็นไตเป็นเท้ามันก็มีโอกาสจะเกิดแผลเกิดอะไรแล้วก็บวมง,ง่ายอยู่แล้วด้วยครับค่ะ <c oughs> วันนี้ที่เราพูดถึงเรื่องนี้ที่คุณหมอบอกว่าไม่อยากให้มองขา้ามหรือว่าปล่อยทิ้งไว้ <c oughs> ไม่ดีแน่นเนี่ยเพราะอะไรคุณหมอถ้าถ้าสมมติว่ามันร้ายแรงอย่างที่คุณหมอบอกสี่สี่โรคแค่เบื้องต้นใช่ไหมเพราะว่าสิ่งที่พูดมาเนี่ยมันเป็นโรคที่รุนแรงทั้งหมดเลย <c oughs> ใช่ไหมครับคือคือคือแต่วันนี้ดูจบอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งไปเครียดนะว่าโอ๊ยฉันบวมแล้วดูเสร็จบวมเก็เลยเครียดต้องไปหาสาเหตุก่อนแล้วส่วนใหญ่สาเหตุเนี่ยรักษาได้ด้วยนะนะครับเช่นบอกว่าน้ำเกินกินน้ำเยอะไปหน่อยกินเค็มเยอะไปหน่อยอ่ะตัวบวมอ่ะบวมใครที่กินโซเดียมเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็บวมได้ก็แค่กินยาขับปัสสาวะแล้วก็ลดของเค็มซะอาจจะหายได้แต่บางคนบอก ไปเช็คแล้วอาจเป็นจากหัวใจหัวใจบีบตัวไม่ดีคุณหมอเขาก็จะอาจจะต้องให้ยาะนะครับช่วยควบคุมช่วยขับปัสสาวะให้น้ํามันที่เกินออกไปก่อนแล้วก็ช่วยควบคุมการเต้นของหัวใจะนะครับแต่ถ้าเป็นโรคไตก็จะต้องมาเช็คลว้ว่าตกลงไตค่าไตาเป็นอย่างไรนะครับจะต้องคุมอาหารอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เบื้องต้นลดเค็มไว้ก่อนอดีที่สุด,ดนะ,นะะลดผงชูรส หมักดองน้ำจิ้ม <c oughs> นะน้ำจิ้มเครื่องปรุงอะไรพริกกับเกลืออะไรพวกอย่างพวกนี้ต้อง <c oughs> กินจืดๆไว้ก่อนนะครับจะ <c oughs> ดีที่สุดแล้วก็รีบไปพบคุณหมอดีกว่าว่าตกลงบวมจากสาเหตุอะไร <c oughs> บวมจากเฉพาะที่ <c oughs> หรือบวมจากระบบของร่างกายที่มันรวนไปว <c oughs> ันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยทิ้งท้ายนี่้คุณหมอฝากถึงผู้ชมนะะในเรื่องของการที่สังเกตอาการตัวเองถ้าเท้าบุ๋มเท้าบวมอย่างเงี้ยคือห้ามทิ้งไว้เลยเท้าบวมขาบวมเนี่ยถามว่ามันเป็นอาการที่ เราเห็นกันได้เราเจอกันได้ครับชีวิตในชีวิตเรานะ่อาจจะเจอกันได้อยู่แล้ว<ม>ยิ่งคนที่บ้านอาจจะเห็นอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เราเห็นนะครับไม่ว่าจะกดบุ้มหรือไม่บุ้มก็ตามนะครับแต่มันจะต้องมีอะไรซ่อนอยู่ในร่างกายควรจะพาไปพบคุณหมอนะครับให้ได้มีนิฉัยน,นะครับว่าตกโรเป็นอะไรเราจะได้มาปรับเปลี่ยนวิธี การดูแลตัวเองเนาะการกินการอะไรต่างๆแล้วก็รักษาได้อย่างถูกต้องทันท่วงทีครับค่ะขอบคุณความรู้จากคุณหมอมากมากเลยจะได้สังเกตอาการแล้วก็อย่างที่บอกนะคะร่างกายมันบอกสัญญาณมา<ช>อย่ามองข้ามแล้วก็รีบดูแลแตัวเองไปหาคุณหมอนะคะวันนี้ขอบคุณมากมค,ค่ะดีครับและทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้ค่ะสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดน,นะคะวันนี้มิและคุณหมอพร้อมด้วยทีมง,งานทุกคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ สนับสนุนรายการโดยยันฮีกระชายขาวจากโรงพยาบาลยันฮีสนับสนุนโดยคิวพสิ่งดีๆเพื่อคุณผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัดอร่อยชิว,<ม>ชวชิวจร้มราผัดจุ่มหรือย่างไม่วนไม่ซ้ำไม่จำเจ q ิวพีเป็นได้มากกว่าน้ำสลัด